สวัสดีค่ะ วันนี้ Katai Story นะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการผัดพริกแกงหอยลายกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบแรกของเรานะคะก็คือพริกแกงค่ะ ใบโหระพา หอยลายต้มสุก ห้าร้อย กรัม เราไปผัดกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟ เทน้ำมันพืชลงไป เมื่อน้ำมันร้อน ใส่พริกแกง และผัดจนกว่าพริกแกงเหลืองหอม เมื่อพริกแกงได้ที่แล้ว ตามด้วยซีอิ๊วขาว จากนั้นต่อด้วยซอสหอยนางรม ปิดท้ายด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นคนให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมได้ที่แล้วใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ ซึ่งหอยลายนี้นะคะ เป็นหอยลายสำเร็จรูปค่ะ และปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดพริกแกงหอยลายของเรา เชิญเพื่อนๆทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ต่ายเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ต่ายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ